สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ ตอนนี้มันก็จะเป็นมายากลกัดเหรียญนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณต้องขอเหรียญจากเพื่อนก่อนหนึ่งเหรียญ นะครับขอเหรียญจากเพื่อนมานะครับ พอเหรียญจากเพื่อนมานี่ให้เขาเซ็นชื่อ นะครับให้เขาเซ็นชื่อเนี่ยครับเซ็นชื่อตรงนี้ พอเซ็นชื่อเสร็จนะครับพอเซ็นชื่อเสร็จคุณก็โยนเหรียญจากมือซ้ายเข้ามาสู่มือขวา พอโยนเข้ามาสู่มือขวาแล้วคุณก็จัดการเอาเหรียญตรงนี้นะครับเหรียญตรงนี้คุณต้องเอาก้อยออกนะครับก้อยออกแล้วก็กัด นะครับดูนะครับกัด แล้วกัดเสร็จแล้วคุณก็แกล้งทำอย่างนี้ชึบ แล้วคุณก็โยนใส่ พอโยนใส่แล้วคุณก็ต้องปามเหรียญลงไปข้างล่างเหมือนเดิมนะครับอย่างนี้นะครับก็โยนเก็บ พอโยนเก็บเสร็จแล้วคุณก็เอาเหรียญเนี่ย ไปให้เพื่อน มายากลชุดนี้นะเป็นมายากลที่ สามารถตรวจสอบได้นะครับถ้าเล่นอย่างอาจารย์ศักดิ์ตรงนี้ ใครสงสัยต้องการยังไงหรือสงสัยยังไงอยากจะได้ยังไง ติดต่ออาจารย์ศักดิ์ได้นะครับมาที่ Facebook นะครับออ่างจุด สมศักดิ์มายากลหรือโทรศัพท์มาได้ 0851262672 ขอบคุณครับ